ตามคำเรียกร้องไหนไปดูซิ อ่าลูกๆของเล็กๆจำได้เล็กๆไหม
เล็กๆจำได้ค่ะ
เล็ กๆอ่า โตแล้ว อ่าเจ้าของคุณนิวส่งมาให้พร้อมให้ข้อมูลว่ากินล้างกินผลาญมาก
โอ้ น่ารักมากเลย
เฮ้ย ไม่มีภาพเปรียบเทียบตอนเด็กเหรอ
โตแล้วอ่ะ
โอ้โห
เอ๊ะแล้วเจ้าตัวนั้นชื่ออะไรแล้วนะคะ ที่เป็นที่เป็นแม่บุญธรรมอ่ะ
แล้วก็บอกว่าดื้อมาก
ที่เป็นแม่บุญธรรมชื่ออะไรแล้วนะคะ
แม่บุญธรรมชื่ออะไรนะ
อัลฟา
อัลฟา
อัลฟา นี่ นี่คือมิลลินาโนโรเตอร์ใช่ไหมคะ
เออ
ตายแล้วน่ารักมากเลย
แม่เขาชื่อเล็กๆถูกไหม
ใช่ แล้วเล็กๆตอนนี้ขนขึ้นปกคลุมแผลหมดแล้วนะคะ เห็นคุณนิวบอก
อ๋อ นี่ตอนเด็ก อ้าวดูตอนโต ตะเกีย อ้าวนี่ทำสดเลย
<laughs>
เออ อ่าโรเตอร์นี่จะเป็นสีน้ำตาล
อืม
มิลลิจะเป็นขาวตรงกลางเห็นไหม มิลลิเนี่ยขณะนี้อยู่ตรงกลางอ่ะ ด้านซ้ายตรงกลาง โรเตอร์คือซ้ายสุดใช่ไหม แล้วนาโนเนี่ยจะอยู่ทางขวา อัลฟาอยู่ข้างหลังแม่อยู่ข้างหน้า ถูกไหม
อ่ะใช่ ข้างหน้าเล็กๆ
อ้าวเราดูความแตกต่างน้องแยกออกใช่ไหมมิลลี่กับนาโนเขาต่างนะ
ตรงตรงหน้าผากเขาต่างกันนะคะ
อ่า
ใช่ไหม ถ้ามิลลิเนี่ยสีขาวจะเยอะกว่า
อ่า
ถ้านาโนสีขาวจะน้อยกว่า
ใช่ไหม
ดังนั้นที่อยู่ใกล้กับโรเตอร์น่าจะเป็นนาโนไหมคะ แล้วก็มิลลิอยู่ทางขวา เพราะว่าหน้าผากเขาขาวกว่าค่ะ
อ้าวใช่ใช่ใช่เออเออตะกี้พี่ผิดไป
ใช่ไหม ค่ะ
โอเคเรียกร้องเข้ามาผมก็ให้ดูแล้ว แล้วตกลงแม่เขาขนขึ้นแล้วใช่ไหมไอ้แผลน้ำร้อนอ่ะ
ขนขึ้นแล้วค่ะ
อ้าว
อะไร
ตอนนี้แยกแทบไม่ออกแล้วไหนแม่ไหนลูกตัวเท่าๆกันหมด
อะไร โอ้โอ้อุ้ย
โอ้ดูสิ โอ้โห ซนมาก
เจ้าของเขาว่ายังไงนะ
เด๋อออกไม่ได้แล้วตัวใหญ่แล้ว
ซนมากกินล้างกินผลาญ โตแล้วดื้อมาก
เอาอะไร ฟ้าทำอะไรอยู่ แม่ได้ยินเสียงปลาล้างจาน
แล้วดู แม่เลี้ยงสิ
อัลฟา
โอ้โห
ตัวเล็กไปเลย อัลฟา เจอที่เหลือ
อ่าด้วยความเคารพบ้านพังหรือยังฮะ
เออ
คุณเนว
บอกว่าดื้อมาก
อะไร
ดูซนมากเลยอะค่ะ
เออ
อะไร
อ่ะ เรียกร้องมาผมก็บอกให้นะ
อะไร โอ้โอ้อุ้ย
นี่
เออ กลับเข้ามา มา มานี่เลย
ไปทีละเรื่องเดี๋ยวเอาเรื่องกรณีหาเสียงนายกอบจอุดรให้ครบถ้วนกระบวนความก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปต่อเรื่องประเด็นเรื่อง อนักตบ หรือไม่ประการใดเราก็ยังต้องรอให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
เออ